ไดทีด่ที่แหลกพอตอนใกล้จะเลิกตอนเตยร้าน ไช่ยุบดิอะไรนอลับใส่ใช่ตัวง่าเป็นคนหลใส่คือมียดเนีตัวดหัวตำแเนงเรื่องขึ้นเรื่องลงเม่ย่ะบล นมยเ่นเี่อายมกินเหล้าตีเป็นเซียวตัวมือขึ้นแม่ไปใส่นี่ประเด็นกันอีกแล้วที่ประเด็นกันอีกแล้วย่อมผมมีอย่งโรหาจังเลยกระติด ปิดเรื่องปิดแอปปิดปิดที่เขาหลับปักคักเลยให้อยู่หลับช็อตฟิวหม่องโรงแรมมีหนิงมีหนิงอันนี้หนิงแบบอันนั้นปักคักดิพี่จองห้องดีที่สุดเลยนะเห็นวิวแม่น้ำโขงบุณี อัน,น,นมันจองวิจองไว้ล่วงหน้าเป็นเดือนนะนี่ตั้งแต่เราตกลงกันพี่เขาจองไว้เลยกลัวมไม่ได้ห้องประสาทช็อตพิ้วมากหอวไฟดับไปดับเขาบ่ให้เขาแตา่ว่านั่นก็สะอาดเดีได้ ille, มองเขาไปแต่งหนาสะอาดคนะ่ะสะอาดเออขนาดเหมือนเหมือนเก่าๆสุมๆแต่ว่าสะอาดดีอยู่อะไรนะไอ้กับวายที่แหลก ที่แรกเขาไป่ามันอย่งน้อคือบ่านรูด่่ะเกี้มันขนทามานมีป่อะไรมาูดบ่่อเบื่อซตำในโลบปเลเอาเรืขึ้นไปขึ้นสับหลัอยิงอยู่น้ออีเม่ต้ำาันบ้รนไปันีนอไปทานแกครับ้นเวทีบ้าน ไปท่าคนเจนไลนไปท่ากับบดีสอะนรมันกันเนาะโอ้ยอเศร้าเหล่หมูจัาดกันเนแะเขามดกับารเป็นตลกข้าวฝันนะผู้ใดเป็นแฟนตลกพวกขาผู้้่ปี้ปานนี่แต่เราคนแบบเขาจีใซย์น่นหอดสอดแข่งกับปุณินมันเหยือไหมดูสิไม่ยืนันเหยือถนนมันเหยือไหมนี่ไมีบ่าเหยือแต่ว่าไร้ขนกันเลยอย่อยู่นะไม่เหยือ ได้แยวมึงอย่ามาจีบกูส